ตอนนี้อยู่ที่วัดสามพรานท่านมาเดินคนเดียวเลยวันนี้ เป็นสถานที่ที่เอา ไว้ อัฐิคนตายด้วยนะครับท่านผู้ชม เนาะนี่ เป็นอัฐิคนตายนะ นี่เห็นไหม หลายๆจุดที่เธอเดินมาเนี่ยก็จะเป็นหมดเลยท่านผู้ชม แต่แบบนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ที่มองมาตอนแรกตกใจมากท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้นี่ ตกใจมากเลย องค์เล็กเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยเหมือนกุมารเลยท่านผู้ชม ตกใจหมดเลยนะ จับมือหน่อยจับมือหน่อย ขอโชคขอลาภหน่อยนะ อัฐิคนตายนะ เนี่ย ด้านนี้จะเงียบมากเลย ลองมาเดิน เยี่ยมชมดูนะครับ คงไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าเราก็ มาแค่เยี่ยมชมสถานที่เฉยๆเนาะ จริงๆอะตรงเนี้ยก็คล้ายๆที่ไว้กระดูกตามวัดทั่วไปแหละ อุ้ยอันนี้มีอะไรท่านผู้ชมนี่ สาธุพระเจ้าอโศก นี่ สาธุ พระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ อุ้ยมีหวยด้วยนี่ท่านผู้ชมดูนี่ เลข6เลข2ดูดิ ชัดมากท่านผู้ชมผมเห็นเลข6เลข2อันนี้เหมือนเลข5เลยนี่ท่านผู้ชม เลข4 5 6เอ้ย2 6เอาใครดู ดูเลยท่านผู้ชมเลขชัดมากเลย เนาะ6นะครับ2อันนี้เลข5อันนี้เลข4 4ตัวนะท่านผู้ชม มี4ตัวนะมี6มี2มี5มี4มีสิทธิ์เป็นเลขได้งวดนี้นะครับ อยู่ที่ศาลของ พระเจ้าอโศกมหาราชสาธุ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสามพรานท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาขอโชคที่นี่ดูท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรนะก็ตอนนี้อยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นองค์ทั้งกุมารแล้วก็แม่ตะเคียนสมัยก่อนเนี่ยเรามาที่นี่เนี่ยค่อนข้างบ่อยท่านผู้ชมแล้วก็โชคก็เข้านะครับเพราะหลังๆมา ก็ทิ้งช่วงไปนะครับก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าก็ไม่ได้ผ่านทางนี้ก็เลยไม่ได้มาวันนี้ก็เลยจงใจที่จะมาที่นี่เลยท่านผู้ชมและจะมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะระหวังว่างวดนี้เนี่ยแม่ตะเคียนวัดสามพรานจะให้โชคท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบท่านผู้ชมเนาะว่าจะมีเลขอะไรเนาะด้านหลังผมเนี่ยด้านหลังกล้องตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะจะเป็นขอนแม่ตะเคียนต้นใหญ่มากเดี๋ยวเราจะไปขอโชค ไปไหว้กับแม่ตะเคียนก่อนนะครับว่าเราจะ ขอโชคบอกกล่าวกับเจ้าแม่ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะไปครับ เอานี่แหละท่านผู้ชม แม่ตะเคียนนะครับองค์แม่ตะเคียนนะครับที่เราเคยมาขอโชคกันที่นี่เนาะ ด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูงวดนี้นะว่า ทั้งหมดเนี้ยจะให้โชคเลขอะไรกับเรานะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นองค์แม่ตะเคียนที่เราพูดถึงนะ ก็หวังว่าแม่จะให้โชคนะแม่เนาะ สาธุสาธุ ขอโชคขอลาภกับแม่เด้อ ปังๆนะแม่นะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ แม่ตะเคียนวัด สามพรานนะครับขอให้มอบโชคให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะแม่นะ กุมารทองทั้งหลายด้วยเด้อแม่นางกวัก ขอโชคขอลาภเนาะสู่ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะแม่เนาะสาธุ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมท่านไปขอโชคกับขอนแม่ตะเคียนนะตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้เขย่าเซียมซีหรือจุดธูปเลขมงคลเนาะเราจะไปขอโชคที่ขอนแม่ตะเคียนกันไปเลยท่านผู้ชมไป เอานี้ก็คือขอนแม่ตะเคียนนะครับที่ ผมพูดถึงบอกไว้ท่านผู้ชมเมื่อกี้เนาะว่าเราจะมาขอโชคกันนะ ท่านผู้ชมด้านในนี้เนาะตรงหน้ารถคันนู้นอะ หลังเลยไปหน่อยนึงอะ จะเป็นที่ เผาศพนะครับเป็นที่เผาศพไฟฟ้านะครับผมก็วันนี้เดินอยู่คนเดียวเลยนะ กลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังค่ำไม่มากก็มีไม่มีอะไรนะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นที่ผมมาเคยมาขอโชคที่นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับท่านผู้ชม จะเป็นผ้าสามสีกับอันนี้ เนาะเคยมาขอนานมาแล้วท่านผู้ชมเนาะมีFC นี่แหละท่านผู้ชมเนาะ มอโอนตังมาให้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาถูกได้โชคกับที่นี่เขาก็เลยให้ผมเอา อันนี้มาไหว้นะ ก็ดูรอบนี้ท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างไรเนาะ หลายๆจุด แต่เมื่อกี้มองเห็นท่านผู้ชมนี่ เหมือนมีเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ เนาะ เหมือนมีเลขเลยนะครับ หลายๆจุดนะ มองเห็นหลายๆจุดนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ท่านผู้ชม อันนี้เมื่อกี้ผมมาเปลี่ยนแป้งนะก็เดี๋ยว เลขพอดีประเมินมันมองเห็นท่านผู้ชมเลข5เนี่ยตัวใหญ่เลยสีแดงที่เขาเขียนไว้ใช่ไหม5อันตรงนี้เป็นเลข9นะ ตอนนี้เป็นเลข7นะครับ597เป็นไงท่านผู้ชม3ตัวเลย นะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อนท่านผู้ชมอาจจะไม่ใช่ตัวนี้ก็เป็นได้นะ เพราะฝั่งนี้มันมืดมากแต่เมื่อกี้ผมเข้าไปฝั่งนู้นก็มืดมากเลยแล้วไฟก็ไม่มีด้วยวังเวงด้วย เอายังไงวังเวง เอาที่เดิมนี่แหละ นี้นะ เพราะผมก็ทิ้งช่วงจากที่นี่ไปนานพอสมควรเนาะ ลองดูแป้งขาวดีกว่าท่านผู้ชมแป้งชมพู สีไม่ออกนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้างวดนี้นะครับสาธุแม่ตะเคียน ผมรูปเลขตัวนี้ไปก็ขอให้เลขเข้าเด้อมีเลขโผล่ขึ้นมานะแม่นะสาธุ ขอให้เลขขึ้นเด้อสาธุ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  ดูนะจะมีเลขอะไรขึ้นไหมเนาะท่านผู้ชม เหมือนเลขอยู่นะท่านผู้ชมนี้ เหมือนเลข7อยู่นะตัวนี้นะ เหมือนเลขขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมตัวนี้7นะได้7ตัวหนึ่งนะ ถ้าเราได้7แล้วเราจะคงเลข7ไว้นะน่าจะเป็นเลข7แหละท่านผู้ชมจะดูตัวอื่นก่อนนะ เดี๋ยวเราสักครู่นะท่านผู้ชมนะ ผมเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเลขที่เห็นก็คือเลข7ชัดสุดเลยเลข7นะ ส่วนตัวอื่นนี่เดี๋ยว เหมือนเลข3นะครับเลข3เลข7เลข9หรือเลข5เดี๋ยว เอาใหม่นะท่านผู้ชมลองใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูซิเลขเดิมจะขึ้นมาไหม ตัวนี้มาชัดแทนนะท่านผู้ชม39 39เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไร เนาะเลขอะไรจะขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม เห็นแค่เลขนี้นะ3กับ9นะ6 3 9เมื่อกี้ตัวนี้ที่แรกเราเห็นเป็นเลข7ใช่ไหมตัวนี้หายไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวนี้แทนนะครับ อันนี้มัน639นะอันนี้คือรูปแป้งรอบที่2นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวดูรอบที่3นะ ผมจะรูปรอบที่3นะครับ จะมีเลขอะไรขึ้นนะ ถ้าผมเห็นเลขรอบนี้ผมจะเขียนให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย ท่านผู้ชมลองสังเกตนะเผื่อมีเลขเป็นเงาเงาดำๆมาท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับอาจจะมีเลขโผล่ขึ้นมาให้เราได้ดูกันนะ เพราะที่นี่ผมมาขอที่นี่แบบนี้ตลอดเลยนะท่านผู้ชมมันขึ้นเป็นแบบนี้นะ ผมลูบไปลูบมาเลขมันเป็นแบบนี้นะเมื่อกี้เราเห็นนี้เป็นเลข6 3 9ใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นเลข8 3 9 0ด้วยนะตัวนี้นะ รู้สึกว่า กล้องก็จะไม่โฟกัสอะไรเลยนะครับวันนี้ กล้องกว่าจะโฟกัสตัวนี้ให้นะท่านผู้ชมนะ นานมากเลยนะ อันนี้ผมลองรูปตรงเลข7ดูก่อนนะ ไม่รู้เลขอะไรเลย แต่ตัวนี้เลข8แน่นอนแล้วท่านผู้ชมเลข8เลข3เลข9เนาะ ขึ้นมาแบบชัดๆเลยท่านผู้ชมแบบนี้เลย ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมนะ ชัดนะท่านผู้ชมแต่ว่าเวลาเปิดแฟลชกับเปิดไม่ได้ด้วยนะเปิดแฟลชก็เปิดไม่ขึ้นนะ อันนี้คือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นรอยขึ้นมาใช่ไหมท่านผู้ชมผมก็เลยเอาน้ำหอมฉีดซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็เป็นเลข8เลข3เลข9เนาะแต่ตัวนี้ไม่รู้เลขอะไรนะเป็นรู้เลข0หรือเลขอะไรอันนี้เหมือนเลข3เลข5เลข9นะ ชัดอยู่นะทุกคน นะ ก็ติดไว้เลยนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนานๆมาทีเนี่ยแม่อาจจะให้โชคเนาะก็ลองเอาไปตัด2ตัวดูนะครับเป็น8เลข3เลข9กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะท่านผู้ชม คือกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับตอนนี้ เนาะจะดูไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยชัดตานะ8 3 9เนาะ ชัดนะก็ใครจะมองเห็นตรงนี้เป็นเลข0ก็ได้นะเป็น390ก็ได้นะ390หรือ360อันนี้เป็นเลข8นะครับ ชัดนะ ตัวเดียวไปเลยท่านผู้ชมวันนี้ที่นี่839หรือ859หรือ390ตัวนี้เลยนะ นี่ ขึ้นคือพอลูบไปแล้วมันจะเป็นลอยๆใช่ไหมผมก็เอาน้ำหอมฉีดลงไปอย่างนี้ท่านผู้ชม มันก็เลขมันก็โผล่ขึ้นมาเลย นะครับ เลขก็เด่นขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้เราเห็นเลขชัดขึ้นนะครับเป็น839อันนี้อาจจะเป็น0ก็ได้390ก็ได้นะ อีตัวนี้ก็ท่านผู้ชมตีเอานะ จับเอาท่านผู้ชมว่าเป็นเลขอะไรนะครับก็มีความชัดเจนประมาณนี้เลยนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคกับคลิปวิดีโอนี้เนาะกับแม่ตะเคียนวัดสามพรานแห่งนี้ท่านผู้ชมนะครับ ไปท่านผู้ชมตอนแรกนะท่านผู้ชมผมเอารถมาจอด ตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ เห็นเลข เนาะที่เนี่ยใต้ตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะ ไม่รู้เป็นเลขอะไรนะเห็นประมาณเหมือนเป็น59หรือเปล่านะ ตรงนี้นะ เห็นไหมท่านผู้ชม ดำๆบนนั้นนะ059หรืออะไรนะ เป็นเลขที่ค่อนข้างที่จะชัดตาเนาะเมื่อกี้มองมานะครับนี่ อ้าวมาถึงใกล้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่59แล้วแต่มองไกลๆมันเป็น59เลยนะ อันนี้เป็น71นะครับนี่771ชัดเลยนะ มันเหมือน57เหรอ57หรือ51เนาะ เหมือน57แล้วตัวนี้เป็น71ถ้าใครชัดเจนก็เอาไปเสี่ยงโชคดูนะแล้วก็ลองเผื่อแบบเป็นดวงของเรานะ อาจจะได้ก็ได้ตัวนี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนแรกผมมาจอดรถผมก็เห็นเหมือนกันนะครับตัวนี้โอเคเนาะ ชัดไหมเนี่ย มันเหมือน5เหมือน7อันนี้เลข5นะเลข7แล้วก็71ชัดอยู่เด้อ ใช่ไหม ก็เผื่อเป็นโชคดีสำหรับคนที่ได้รับชมคลิปของเราเนาะโอเคนะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมนะครับกับแม่ตะเคียนวัดสามพรานนะเลขที่เห็น เห็นรอบที่แรกเลยก็คือ597อันนี้คือเลขที่มันอยู่ฝั่งนู้นนะที่เห็นอยู่ตอนแรกที่มันค่อนข้างที่จะชัดตาในตอนที่ผมเดินผ่านมาพอดีเนาะแล้วก็มาอยู่ตรง รูปแป้งแม่ตะเคียนเมื่อกี้เนาะเลขที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นเป็น3รอบใช่ไหมรอบแรกเราเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ รอบแรกเราเห็นเป็นเลข7ตัวเดียวที่มันชัดเจนก็คือเลข7ใช่ไหมรอบที่2เห็นเป็น639รอบที่3เห็นเป็น839ก็มีความชัดเจนนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองตัด2ตัวดูนะครับเผื่อจะได้รับโชคกับที่นี่ก็เป็นได้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมกับวิวบรรยากาศตรงนี้เนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับโชคเกี่ยวกับที่นี่นะก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามารับชมอาจจะได้มาเที่ยวชมที่นี่แล้วก็มาทำบุญกันที่นี่เนาะวันนี้อยู่ที่วัดสามพรานจังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับนี่นะเจ้าแม่ตะเคียนบ๊ายบายบ๊ายบาย